ครับก็สวัสดีครับสำหรับในวันนี้นะครับจะมาดูวิธีการใช้งานนะครับโปรแกรม Excel นะครับในการที่จะทดสอบและก็ประเมินความรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นของนักเรียนหรือว่าการสอบเข้าทำงานสอบเข้ารับราชการต่างๆนะครับ อาจจะมีการให้การประเมินนะครับ ความรู้ความสามารถพื้นฐานของโปรแกรม Excel นะครับ ซึ่งที่เห็นอยู่นี้นะครับก็จะมีคอลัมน์ที่แสดงลำดับรายการชื่อนักเรียนนะครับ แล้วก็วิชาภาษาไทยคณิตวิทย์สังคมอังกฤษนะครับ ก็จะมีบอกว่านักเรียนคนที่ 1 จนถึงนักเรียนคนที่ 8 นะครับ ตามนี้นะครับ ได้คะแนนแต่ละวิชาเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีค่าผลรวมนะครับ ผลรวมตัวนี้ทั้งหมดรวมกันได้กี่คะแนน ค่าเฉลี่ยนะครับ ของตัวนี้คะแนนนะครับ ในแต่ละวิชานี้คือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ค่ากลางของแต่ละวิชาคือเท่าไหร่ คะแนนสูงสุดของแต่ละวิชา และก็คะแนนต่ำสุดของแต่ละวิชานะครับ ก็จะมาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถที่จะหาค่าของคะแนนผลรวมและก็คะแนนเฉลี่ยต่างๆ ตามตัวอย่างที่เขาจะทดสอบเราได้หรือเปล่านะครับ ครับก็เดี๋ยวจะเป็นในส่วนของชีตที่ 2 กันนะครับ ซึ่งผมก็เตรียมข้อมูลไว้นะครับ ก็คือจริงๆก็คือคัดลอกมาจากชีตที่ 1 นะครับ แต่ว่าในชีตที่ 2 นี้ก็จะไม่มีค่าผลรวมค่าเฉลี่ยค่ากลางค่าอะไรอย่างนี้ครับ ผมก็จะมา <coughs> แสดงนะครับ วิธีทำว่าเราจะฝึกนะครับ หรือว่าจะสามารถหาค่าผลรวมกันได้อย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มตั้งแต่การหาผลรวมก่อนนะครับ ในช่องผลรวมตัวนี้ให้เรานำเมาส์มาคลิกลงไปครั้งหนึ่งนะครับ แบบนี้แล้วก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็พิมพ์คำว่า sum เข้าไปนะครับ sum นะครับ มันก็ขึ้นมา sum เราก็สามารถนำเมาส์เข้าไปดับเบิลคลิกที่คำว่า sum ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาคลิกที่ sum ก็คือผลรวมของคะแนนช่องที่นักเรียน A นะครับคือ 90 จากนั้นนะครับบนแป้นพิมพ์ให้เรากดปุ่มชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็มาเอาเมาส์มาคลิกในช่องของคะแนนนักเรียน H คนที่ 8 นะครับ คลิกลงไปแบบนี้ มันก็จะเกิดการเลือกขึ้นมาทั้งหมดแบบนี้ จากนั้นก็กดปุ่ม Enter นะครับ มันก็จะได้ผลรวมของคะแนนตัวนี้นะครับเป็น 698 นะครับเนี่ยรวมกันได้ 698 คะแนนนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำกับคณิตศาสตร์เหมือนกันนะครับ เราก็จะ ใช้วิธีการคัดลอกสูตรเอานะครับ ก็คือนำเมาส์มาคลิกลงตรงคะแนน ผลรวมภาษาไทยนะครับ หลังจากนั้นก็ นำเมาส์มานะครับแดกนะครับ ลากตรงมุมเล็กๆตรงนี้นะครับ แดกมาคุมตรงนี้นะครับ มันก็จะได้คะแนนรวมของแต่ละวิชานะครับ ก็เป็นอันจบในเรื่องของผลรวมของ แต่ละวิชาครับ ต่อไปเราจะมาหาค่าเฉลี่ยก็ เรานำเมาส์มาคลิกตรงคำว่าค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วเราก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับเข้าไปนะครับ จะเริ่มจากเท่ากับนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่ใช้ของค่าเฉลี่ยใน Excel ก็คือค่า average นะครับ ก็พิมพ์ average เข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นมา average ตัวนี้เราสามารถนำเมาส์มาคลิกๆนะครับ แล้วก็ นะครับ มันก็จะขึ้นเครื่องหมายวงเล็บเปิดมาให้ เราก็เมาส์ไปคลิกตรงนักเรียน A คือค่าเฉลี่ยของ 90 นะครับ จนถึงค่าเฉลี่ยของ 95 คือนักเรียนคนที่ 8 ตัวนี้ครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ enter ไปนะครับ ก็จะได้คะแนนที่เป็นค่าเฉลี่ยมาคือ 87.25 จากนั้นเราก็ใช้วิธีการเดิมครับ ก็คือคัดลอกสูตรนะครับนี่ แดกเมาส์ลากมาตรงนี้นะครับ เราก็จะได้คะแนนที่เป็นค่าเฉลี่ยเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นค่ากลางก็นำเมาส์มาคลิกตรงตัวนี้นะครับ เริ่มจากเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ค่ากลางแล้วเราก็ พิมพ์คำว่า median ลงไปนะครับ มันก็ขึ้นคำว่า median ขึ้นมาก็ดับเบิลคลิกเข้าไป median ก็คือค่ากลางของ 90 ถึง 95 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ enter ไปนะครับ เพราะฉะนั้นค่ากลางคือ 89.5 ใช้วิธีการเดิมคือคัดลอกสูตรนะครับ เราก็จะได้คะแนนที่เป็นค่ากลางของแต่ละวิชาเรียบร้อย ตัวนี้ก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็พิมพ์คำว่าค่าสูงสุดก็คือค่า max ลงไปนะครับ max ของตัวนี้นะครับกับ 95 ตัวนี้นะครับ คลิก enter ก็คือ คะแนนสูงสุดของภาษาไทยก็คือ 95 นะครับ ตรงนี้ก็คือ 95 นะครับ เราก็คัดลอกสูตรนะครับอันนี้ 98 อันนี้คือ 100 เห็นไหมครับเนี่ยสังคม คะแนนสูงสุดคือ 100 ค่ามินก็ใส่เท่ากับแล้วเป็นค่ามินนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ คัดลอกสูตร เราก็จะได้นะครับ คะแนนนะครับ ก็จะทำให้มีสี นะครับ แบบนี้โอเคนะครับ เหมือนกันไหม77อันนี้เฉดสีไม่เหมือนกันเดี๋ยวเอาให้เหมือนกันเลยก็ได้ ตัวแรกเลยไหม ไม่เหมือน โอเค ใช้ตัวนี้นะ น่าจะเหมือนกันละ อันนี้ก็ 87.25 อันนี้ก็ 87.25 นะครับ 91.5 อันนี้ 91.5 โอเค เหมือนกันนะครับ ก็หวังว่านะครับ ความรู้นะครับที่เราได้ดูตรงนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจที่จะดูแนวทางและก็นำไปฝึกฝนนะครับ ความรู้และก็ประสบการณ์ตัวเองนะครับ ในการเตรียมตัวสอบนะครับ เพื่อประเมินความรู้ของโปรแกรมคำนวณ Excel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ